สวัสดีครับ ชาว Blink Drive ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาอยู่กับเจ้าของ Tesla Model Y เมืองดาลัสรัฐเท็กซัสนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวปี 2000 Model Y Tesla Model Y ปี 2021 นะครับ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับเจ้าของกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับ ผมวิววิวัฒน์นะฮะ หรือ Exit Strategy นะครับ ผมมาอยู่ดัลลัสได้ 3 ปีย้ายมาจากบอสตันนะ ผมมาอยู่ที่อเมริกาก็ได้ประมาณตั้งแต่ปี 2002 ครับ ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยก็ได้ข่าว Tesla มานานแล้วแหละ ตั้งแต่ตอนนั้นที่มันเริ่มมี prototype เป็นรู้สึกว่ารุ่นแรกเนี่ยเป็น Model S ที่แบบเป็น render ออกมานะฮะ ที่แบบมีแต่รูปอะไรเงี้ยแล้วข้างในแบบคือแบบจำได้ว่าแบบสวยมากชอบมากแบบถึงขนาดที่ว่าเอารูปที่ render จาก Tesla แต่ก่อนนี้เลยอะมาเป็นแบบ background wallpaper ของคอมที่ใช้อยู่อะไรเงี้ย
โอ้จริง
คือจำได้ว่าชอบข้างในมาก เพราะว่ามันจอใหญ่มากแต่ก่อนเนี่ยจอแนวตั้งเหมือน Model S รุ่นก่อนนี่แหละครับ แต่ว่าข้างในก็ทำเหมือนรถสปอร์ตมากกว่าไม่ใช่เป็นจอมาแปะ รุ่นแรกๆถ้าจำได้ถ้าคุณยังจำได้นะ
อ่า
มันจะเป็นแบบเป็นเหมือนสีดำๆแล้วแบบเป็น slope ลงมาตรงกลางคอนโซลตรงกลางอ่ะไม่รู้ว่าเคยเห็นหรือเปล่ารุ่นแรกเลยคอนเซปต์เลยอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่าครับ
ก็คือชอบตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่แบบก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันเป็นรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยใช้ BM 535i C5 นะครับ ปี 2013 อันนั้นใช้ตั้งแต่ปี
นี่เป็น
2014 จนมาถึงเพิ่งขายเลยฮะ เพิ่งขายได้ประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยครับ ปี 2021
ก็คือเป็นรถน้ำมันคันสุดท้ายก่อนที่จะย้ายมาเป็น
รถน้ำมันคันสุดท้าย
Tesla Model Y ก็คือ
Tesla ใช่
BM Series 5 535i นะครับผม
อ่าฮะใช่ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้าครับ คือแต่ก่อนก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยมันมีแรงบันดาลใจอะไรทำไมจู่ๆอยากจะลองมาเล่นรถยนต์ไฟฟ้ามันมาจากไหนอะ
ฮะจริงๆก็อย่างที่บอกครับชอบมานานแล้วชอบแบบชอบเทคโนโลยีเหมือนกันชอบเทคโนโลยีนะครับผมจบcomputer engineering แล้วก็เหมือนทำเกี่ยวกับคอมซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์มาเนี่ยครับแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับผมเริ่มทำงานแล้วปีประมาณปี2017มั้งครับผมได้ไปลองผมอยู่ตอนนั้นผมทำงานลูกค้าอยู่ที่บอสตันแล้วผมเดินไปเดินที่ mall เนี่ยมันจะมีโชว์รูมเทสลาอยู่ที่ใน mall นะ Prudential Center ครับตอนได้ลองเข้าไปขับ Model S ตอนนั้นก็พอมีเงินเก็บมีอะไรแล้วแหละเพราะเริ่มทำงานได้หลายปีแล้ว พอก็ลองขับปุ๊บแล้วแบบตอนนั้นได้ขับตัว
อืม
performance มา ตอนนั้นมีโหมด Insane แล้วอะจำ P85 หรือ P100D นี่แหละครับตอนจะขึ้น Interstate เนี่ยผมก็เลยว่าพยายามแบบช้าๆแล้วเหยียบเต็มที่อะผมจำได้ว่าหลังติดเบาะมากๆ ตอนนั้นรู้สึกประมาณ3วินี่แหละ0 ถึง 60ประมาณ3วิ
อ่า
หลังติดเบาะมากๆเลยแล้วก็แบบเหมือนรู้สึกเหมือนแบบเลือดไปขึ้นสมองไม่ทันอะเหมือนเราไป roller coaster อย่างเงี้ยเออแล้วแบบสุดยอดเลยอยากได้แล้วพอขับเสร็จมาที่โชว์รูมก็คือ
เออ
ออเดอร์เลย
เฮ้ย
เออออเดอร์เลยเพราะคือแบบอยากได้มานานแล้ว research มาแล้วอะไรเงี้ย
ตอนนั้นปีอะไรตอนนั้นปี
ตอนนั้นปี2017 2018 นี่แหละครับ
อ่าอ่าครับแล้วเป็น
ผมก็เลยแบบตอนนั้นผมอยู่อพาร์ตเมนต์ที่บอสตันนะก็แบบย้ายบ้านแบบทุกปีช่วงนู้นนะครับย้ายอพาร์ตเมนต์ทุกปี
อืม
ก็เลยแบบคิดไปคิดมาโอ้ยชอบมากเลยอยากได้รถมากเลยแต่แบบกลัวเรื่องชาร์จแบบหลายๆคนถ้าคิดแล้วเราเนี่ยเป็นคนขับรถปกติอยู่อะแล้วเราคิดว่าอยากจะได้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอย่างผมเชื่อว่าสำคัญที่สุดเลยอันดับหนึ่งเลยคือบอกว่าจะชาร์จได้ไหม
อื ม
range เท่าไหร่แล้วแบบถ้าที่บ้านอยู่อพาร์ตเมนต์ไม่มีที่ชาร์จของตัวเองเนี่ยจะทำยังไง ก็แบบคิดไม่ตกก็เลยตอนวันที่ 13 ก็เลย cancel ไปก่อนแบบเสียดายมากเลยคือแบบอยากได้ตั้งแต่ตอนนั้นแหละแต่แบบต้อง cancel ไปแล้วก็ใช้
เออ
BM คันนั้นต่อ จนมาถึงนี่เลยครับ จนถึงปี 2021 นี่แหละ <laughs> ว่าแบบเฮ้ยแบบว่าเอออยากได้อยากได้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรอยากใจจริงอ่ะคืออยากรอ Model S เปลี่ยนข้างในเพราะผมชอบ Model S นะ แต่ผมไม่ชอบข้างในของ Model S คือผมเคยคิดว่าเนี่ยถ้า
อ๋อ
Model S เปลี่ยนข้างในเมื่อไหร่นะ จะชาร์จอะไรไม่สนละอยากได้ เออแล้วพออีลอนประกาศเปลี่ยนข้างใน
อ๋อ
Model S ประมาณวันที่ 28 หรือ 29 มกราของปี 2021 นี่แหละครับ
อ่าอ่า
ก็พอเห็นปั๊บปุ๊บก็แต่คิดอยู่วันหนึ่งแล้วก็ตอนนั้นผมอยู่ไทยแบบกลับไปเยี่ยมที่ไทยนะไปเที่ยวที่ไทย
อืม
ก็เลยจองไปเลย เพราะว่าเอ้ยข้างในชอบมากอะไรเงี้ยเคยออกใหม่มาข้างในดีกว่าแบบรู้สึกว่ามันสวยกว่ารุ่นเก่าเยอะแล้วแบบโอเคประทับใจ ถึงข้างนอกมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรก็ตามอ่ะใช่ป่ะ
เออ
ก็เลยจองไปตั้งแต่มกราแล้วครับเนี่ยครับอาทิตย์หน้า
ก็เป็นตัว Tesla Model S Long Range นะครับผมจะเป็น Refresh น่าจะเป็นคนไทยคนแรกจะได้ Tesla Model S Refresh นะครับ
ครับก็คือผมอย่างที่บอกนะผมใช้ตัวซีรีส์5ครับใช้มาแล้วมันหลังๆนี่มันเริ่มมีแบบ message ขึ้นมาว่าอะไรอะระบบ drive ไม่ใช่ drive train restraint system พวก seat belt อะไรพวกเนี้ยหรือ airbag อะครับมันมีปัญหา แต่พอจริงๆไปดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากคือแบบเราไป research แล้วบอกว่าจริงๆไม่มีอะไรมาก แต่ก็ให้ shop เขาดูแล้วพวกเปลี่ยนก็พันกว่า2,000เหรียญอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
ขับมากี่ปีนะครับพี่
อยู่ดีๆมัน จับมาตั้งแต่ปี 2000 ผมซื้อมันรุ่น 2013 ผมซื้อปี 2014 ไม่เคยมีปัญหาเลยครับ เป็นรถที่แบบว่าใช้ดีมากนะฮะ ถ้าใครใช้ซีรีส์5อยู่แบบชอบมากเราข้างในนั่งสบายมากสบายกว่าแบบเทสลานี่อีกนะ
อ๋อ
ข้างในสบายมากนิ่มมากอะไรเงี้ย แต่แบบไม่มีปัญหาเลยแต่พอหลังๆเนี่ยมันเริ่มมีปัญหา ผมก็เลยแบบเฮ้ยเอาไงดีวะอะไรเงี้ยเออแล้วเออแล้วช่วงนี้พอดีพ่อแม่อยู่ด้วยเพราะว่าพ่อแม่มาจากไทยมาเที่ยวนะฮะ
เออ ครับ
ก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยงั้นแบบถ้าลองไปดูเพราะตอนนี้อ่ะราคาขายรถมือสองของอเมริกาสูงมากใช่ผมก็เลยว่าเอองั้นลองไปถามดูอะไรเงี้ยเออถ้า
ขึ้นด้วยอ่าขึ้นด้วย
trade ได้แบบถ้าได้ราคาดีก็ขายไปก่อนก็ได้ เราว่าเออเดี๋ยวเราเช่ารถอะไรกันก็ได้จนกว่า Model S จะได้ เพราะว่าจริงๆ Model S มันต้องได้ตั้งแต่มีนา แล้วเขาก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะฮะทุกคนแบบรอกันนานมากแล้วไม่รู้เลยว่าจะได้เมื่อไหร่แบบผมก็เลยแล้ววันนั้นผมไปขายรถเขาพอดีเขาให้ราคาที่โอเคเลย มากกว่าแต่ก่อนที่ถามเยอะอยู่ก็เลยขายเลยหนึ่งเกือบอาทิตย์เหมือนกันนะว่ายังไม่มีรถเออไม่มีรถครับ
หนึ่งอาทิตย์ไม่มีรถใช้เลยเหรอฮะ แล้วไปไหนยังไงฮะ Uber
ส่วนใหญ่ก็ Uber อะไรอย่างเงี้ยก็เกือบเกือบอาทิตย์เกือบอาทิตย์ประมาณ4-5
ว้าว
วันมั้งฮะแล้วพอดีผมก็นอนไม่หลับอะเนาะแบบกลางคืนอะไรเงี้ยเฮ้ยรถก็ไม่มีละอะไรก็ไม่มีละ
นี่เป็นคืนที่เท่าไหร่คืนที่ห้าหลังจากขายรถไปแล้ว
แล้วก็ รู้สึกว่าจะคืนที่4คืนที่5เนี่ยแหละครับ
คืนที่สี่นะฮะนอนไม่หลับนอนหลับวันนั้นกี่โมงครับ
จำไม่ได้ ตีประมาณตี 3อะครับแล้วตอนเนี้ยเทสลาคือแบบว่าอย่าง
ตี
Model Y กับ Model 3เนี่ยเขาบอกว่าขายของ Q2 กับ Q3 ตัวนี้ขายไปแล้วใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
Q2 ขายหมดแล้ว แล้วถ้าสั่งตอนเนี้ยมันจะได้ต้องรอประมาณเดือน 2 เดือนอย่างน้อย
อ่า
ผมก็ดูแล้วพอดีวันนั้นอ่ะตี 3ก็เอ๊ะเดี๋ยวลองเช็คดูซิว่ามันมีแบบมันจะมี section ที่มันเป็น inventory ที่เขาผลิตมาแล้วแล้วพร้อมส่งรถได้เลยถ้าแบบ มันมี Model 3 อยู่ 2 คัน แต่ว่าเป็นคันที่แบบว่า test drive อะเป็น demo
เป็น demo คันนี้เป็น
car
demo car นะครับผมใช่ไหมฮะ
ตัว Model 3 นะ Model 3 ตัว
ตัว demo เอ้ยโมเดลสามเป็น demo
Model 3 2 คันเป็น demo แต่ว่า
อ๋อ
Model Y คันเนี้ยเป็นใหม่เลย ไม่ใช่ demo car
โอ้ zero mile มาเลยหรือเปล่าฮะ
15 ไมล์ครับเออไมล์เออก็คือใหม่
15ไมล์มาเลยก็คือเทียบเท่ากับ zero mile แล้วฮะ
ใหม่ใช่ใหม่มาเอี่ยม แล้วพอดีแต่มันเลือกอะไรไม่ได้นะ เพราะมันผลิตมาแล้ว ก็คือคันนี้ก็เลยว่าเอ้ยแต่สีน้ำเงินเราก็โอเคชอบอยู่แล้วสวย
อ่า
ข้างในจริงๆผมก็อยากได้สีดำแหละแต่สีขาวมันก็สวยแหละ
อ่า
เออผมก็เลยโอเคโอเคแล้วแต่ทีนี้มันติดว่ามันได้เป็นเจ็ดเบาะผมไม่มีความจำเป็นต้องได้เจ็ดเบาะไงเพราะยังไม่มีลูกหรืออะไรเงี้ยถ้าบอกว่าต้องใช้ข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วก็เบาะมันก็เล็กๆกันนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรมันเพิ่มอีก3,000เนี่ย3,000เหรียญ
อ่าอ่า
แต่ก็แบบเฮ้ยอย่างน้อยแบบได้เลยอะไรเงี้ยแล้วซื้อมาก็เลยคิดแบบตอนนั้นคืนนั้นมีความพอ เห็นปุ๊บตอนตี 3เนี่ยก็เอ้ย หรือว่ามันจะซื้อเลยดีวะแล้วแบบว่าซื้อมาใช้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยเราก็เลยแบบรู้ว่าเทสลาเนี่ยถ้ามันมีตรงเนี้ย มันจะอยู่แค่แป๊บเดียวแล้วก็จะมีคนซื้อไปแล้วมันก็จะหายไป อย่างตอนนี้ถ้าไปดูก็จะไม่มีเลยนะ
อ่า
ซื้อไม่ได้ก็คือสั่งต้องสั่งเลือกเองสั่งเองแล้วรอเดือน 2 เดือน 3 เดือนเนี่ย ก็เลยโอเคเอาก็เอาเพราะว่ามันไม่มีรถใช้แล้วถ้าไปเช่าเนี่ยอย่างน้อยเดือนก็2-3,000เหรียญแล้ว แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัว Model S เนี่ยจะต้องอีกกี่เดือนใช่ไหมตอนนู้น ก็เลยซื้อไปแล้วคิดว่าเออเดี๋ยวถ้า
อืม
Model S มาก็จะขายคันนี้ หรือไม่ก็เหมือนว่าปล่อยเช่าผ่านแอปอะไรเงี้ยครับ
คันนี้สรุปประมาณเท่าไหร่ครับถ้ารวมทุกอย่างละ
อันนี้ก็ยังไม่รู้ คันนี้รวมทุกอย่างประมาณ60,000เกือบจะเป๊ะเลยครับ60,000เหรียญ
60,000เหรียญก็ประมาณ1.8 ล้าน
สองเออล้านแปดล้านเก้า
ใช่ไหมครับแล้วก็มีไอ้นี่อีกฮะรวม sales tax อีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
sales tax คืออเมริกาเนี่ยเวลาเราซื้อรถเนี่ยเราจะไม่รวม
เซลล์
sales tax เข้าไปจนกว่าเราจะได้ป้ายทะเบียนพอได้ป้ายทะเบียนก็จะมี sales tax อีก sales tax อีกเท่าไหร่ครับผม
ใช่ ที่เท็กซัสนี่6.25%ครับ
6.25เบ็ดเสร็จแล้วจะประมาณ4-5 พันได้ไหมฮะ
ประมาณ
อ่ะผมตีมาเลขกลมๆว่า5,000แล้วกันก็จะประมาณ
สามหกเออประมาณ 4-5 พัน
60,000บวก5,000ก็เป็น65,000
อือฮึ
65,000คุณได้รถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model Y 7ที่นั่งขับแล้วนะฮะ
เจ็ดที่นั่ง
พูดตามความรู้สึกจริงเลยประสบการณ์จริงเลยว่า
ครับ
พี่วิวขับมาแล้ว รู้สึกยังไงบ้างกับคันนี้ถ้าเทียบกับคันก่อน
โอเค โดยรวมนะฮะชอบมากเลยครับแต่ว่ามันก็มีสิ่งที่ชอบมากกว่าคันนี้แล้วแล้วก็สิ่งที่แบบคันที่แล้วดีกว่านะฮะอย่างแรกเลยเอาขอสิ่งที่ชอบก่อนละกันเพราะว่า อย่างที่บอกนะผมชอบพวกเทคโนโลยีชอบรถใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรเงี้ยเทสลาก็คือแบบเป็นอันดับหนึ่งเลยแหละผมว่าในบรรดารถทั้งหมดเลยอะครับว่า
อืม
เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยสุดๆแล้วแบบ cutting edge มากๆใช่ไหมฮะซอฟต์แวร์อัปเดตแบบปล่อยมานี่แบบเดือนละครั้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมันก็เปลี่ยน UI เลยอะบางที user interface บนเนี่ยก็เปลี่ยนไปเลยนะฮะมีฟีเจอร์ใหม่มาบางทีรถเร็วขึ้นอีกรถเร่งได้เร็วขึ้นใช่ไหมเพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาอัปเดตให้รถมันเร็ว0ถึง60เนี่ยเพิ่มอีกตั้งจุด5วิหรืออะไรของเขาน่ะ
อืม ใช่ใช่
ผมก็เลยแบบเออแล้วพอขับจริงๆแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าตัว UI ดีมากตัว entertainment map เนี่ยครับจริงๆ ผมไม่ค่อยชอบ Model 3กับ Model Y เท่าไหร่เรื่องที่ว่ามันไม่มีไอตัวจอodometer ข้างหน้าไอตัวที่บอกความเร็วอะไรเงี้ยครับเพราะทุกอย่างมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมฮะแต่พอขับไปก็เริ่มชินแล้วก็ถือว่าโอเคพูดตรงๆนะพอตอนนี้พอกลับไปนั่ง
ใช่ อืม
BM หรืออะไรอย่างเงี้ยพอมาใช้ตัว
ไอ้ลูกกิ้งหมุนเลย
entertainment ของ BM เนี่ยเออแบบจริงๆผมชอบนะตัว iDrive คืออันนั้นจริงๆผมชอบอยู่เพราะไม่ต้องแตะหน้าจอใช้ง่ายแต่พอมาดูพวก
อ่า
user interface แบบว่าตัวซอฟต์แวร์ของ BM หรืออย่างอื่นรถคันอื่นนะครับ รู้สึกแบบย้อนกลับไปปี 2000อะไรเงี้ย2000ปี 2000 กว่าอะไรเงี้ย
เหมือนกับ เทียบได้ไหมว่าเอาโนเกีย มาเทียบกับ iPhone
เออเออเออประมาณนั้นใช่ใช่
พอเราไปเล่น iPhone แล้วเราจะไม่กลับไปใช้โนเกียอีก
ใช่ใช่อย่างนั้นเลยฮะแล้วก็มันมีหลายๆอย่างครับอย่างตัวแอปเนี่ย Model Y เนี่ยกับ Model 3มันจะไม่มี key fob มาให้ใช่ไหมเออมันก็จะเป็นคีย์การ์ดแต่ว่ามือเราทำให้มือถือเราเนี่ย
อ่า มือถือ
iPhone เนี่ยมันเป็น key fob ได้เลยก็คือแบบเดินมาไม่ต้องเปิดมือถือไม่ต้องอะไรก็คือปลดล็อกได้เลยอะไรเงี้ยเหมือนมี
ไม่ต้องมี
key fob อยู่ในมือ
ไม่มีกุญแจคือพูดง่ายๆคือพี่โยนกุญแจทิ้งที่บ้านเลยแล้วมีมือถือ
ไม่มีกุญแจ ใช่ ใช่
เพราะว่าผมเคยเจอเคสที่ว่าเพื่อนผมอะใช้นิสสัน เวอร์ซ่าโนตเนาะแล้วก็ กุญแจเนี่ยเพื่อนเอาเข้าห้องน้ำแล้วมันทำหล่นชักโครก ต้องซื้อกุญแจใหม่ประมาณ400เหรียญเลยนะครับรวมค่า
เออแพง
programming ด้วย
ใช่
ผมก็เลยมองว่าอ้าวทำไมไม่เอากุญแจกลายเป็นมือถือไปเลยมือถือ400เหรียญนี่คือแบบได้มือถือ iPhone ดีๆเลยนะ
ใช่ใช่ได้มือถือเลย
ก็ ตอนนี้คือพี่ใช้มือถือเป็นหลักกุญแจนี่โยนทิ้งที่บ้านเลยใช่ไหม
จริงๆกุญแจอะคือมันจะเป็นคีย์การ์ดใช่ไหมฮะผมก็ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์นี่แหละ
ยังเก็บไว้อยู่เหรอครับ
เก็บเผื่อเผื่อครับเผื่อถ้าแบบมือถือแบตหมดอะไรเงี้ยก็แบบเออเอาไอ้ใบเนี้ยมาแตะปลดล็อกได้ใช่แล้วก็
โอ้ อ่า ที่รถ เป็นแมนนวล
เวลาจะสตาร์ทก็เอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมมันถึงจะให้สตาร์ทได้อะไร เออ
แล้วคันหนึ่งใช้มือถือได้กี่เครื่องในการที่จะเป็นกุญแจครับพี่
เออผมไม่แน่ใจนะครับว่ามี limit อยู่แหละแต่ว่าที่รู้ๆน่าจะได้อย่างน้อย8นะ
แปดเครื่อง
ห้าหรือว่าห้าอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจแต่รู้ว่าได้หลายเครื่องอะเพราะตอนนี้ผมใส่ทั้งของผมของแม่ผมแล้วมันก็ยังมีให้ใส่อีกผมก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะได้หลายเครื่องอยู่
โอ้ว้าว อ่า อ่า โอเคแล้วฟังก์ชันอะไรที่ชอบที่สุดในรถตั้งแต่ซื้อมา แบบ
อัน
แบบเฮ้ยไม่มีในน้ำมันเลยอะไรเงี้ยแบบเออแบบว้าวอ่ะแบบ
นี้คือ อ๋อจริงๆถ้าไม่มีน้ำมันเลยเนี่ยจริงๆมันมีหลายอย่างนะไม่ใช่ใช่แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือถ้าเทียบกับตัวไอซ์เนี่ยรถน้ำมันเนี่ย
เยอะมากเลย อ่า
ผมว่าไอการเร่งอ่ะแบบ instant torque อ่ะแบบว่าเวลาแตะคันเร่งปุ๊บเนี่ยแตะปุ๊บไม่ต้องมารอเครื่องมันแบบว่า
อ่า
rev up ใช่ไหมไม่ต้องให้เครื่องแบบมาแป๊บนึงเพราะปกติถ้ารถไอซ์แบบว่าเราแตะไปปุ๊บมันจะประมาณครึ่งวิอะกว่ามันจะ react แล้วก็ว่ากว่ามันจะออกตัวเนี่ยแต่อันนี้คือแบบแตะปุ๊บหลังติดเบาะเลยอะไรเงี้ยคืออันนั้นชอบมาก
อ่าอ่า อ่า อ่า
เออเป็นสิ่งที่ชอบมากในการขับ
อ๋อ เวลารถมาใกล้อื้อหือ พีดฮะพีดพีดเลย <laughs> เฮ้ย feeling นี้มันหาไม่ได้ในรถยนต์สันดาปนะ
ใช่ไหมฮะไม่ค่อย
มันมึนมากเลยแบบ มันจะกระชากแรงมากเลยฮะ
ยิงนะฮะแต่
แล้ว เออคือพูดง่ายๆคือ performance เนี่ย
อ่า
ไอซ์ไม่ว่าจะคันไหนก็ตามที่พี่เคยขับมาทั้งหมดในชีวิตเทียบไม่ได้เลย
ใช่ เทียบไม่ได้แต่ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่า อย่างน้อยไอเขาเรียกว่าอะไรตีนต้นใช่ป่ะการ
ตีนต้น
เร่งตีนต้นแบบว่าเออการออกตัวอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่มีไอซ์ขนาดที่ผมขับมาเทียบได้เลยแต่ว่าถ้าบอกว่า80ไมล์100ไมล์ขึ้นไปแล้วอ่ะ
อืม
เออบางทีไอซ์มันยังไปต่อได้มากกว่า
ความประหยัดล่ะพี่ คือเราพูดกันหลายแง่แหละอ่ะแล้วแง่ความประหยัดตั้งแต่พี่ซื้อมา
ได้เลย ครับ
เสียค่าใช้จ่ายขับไปกี่ไมล์แล้วครับเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้เหรอครับขับไป พันนี่ได้มาประมาณ2อาทิตย์กว่าขับไป1,565ครับ
นะครับ ซื้อมา 2 อาทิตย์แล้วนะครับผมขับไป1,500กว่าไมล์1,565ไมล์ผมตีเป็น
1,565 ไมล์
กี่กิโลเมตรตรงนี้นะครับผมใช้ไฟไปทั้งหมด500กิโลวัตต์อาวแล้วนะครับผมแล้วเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วครับ
ยังไม่เสียเลยฮะเพราะว่าผมได้ super charging มา 1,000ไมล์
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เออของ referral ของคุณชัยอะนะ
อ่าครับผม
แล้วก็ได้มา1,000ไมล์แล้วก็ตอนนี้ใช้ไปแล้วประมาณ600กว่าไมล์ครับ
600 กว่าไมล์
ใช่เพราะผมไป road trip อะไปขับไปออสตินกับซานแอนโทนิโอผมก็ไปจอดตามทางก็ใช้ supercharger ของ Tesla มันก็จะหักลบไปในอัตโนมัติเลยครับ
ที่ในเมืองล่ะครับ
ในเมืองนี่ก็พอดีผมอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วมันมีที่ชาร์จฮะฟรีครับก็เลยพอกลางคืนนะบอกว่าบางทีถ้ามันชาร์จเกือบเต็มแล้วก็ไม่ได้ชาร์จหรอกให้คนอื่นเขาชาร์จใช่ไหมมีสามที่แต่พอแบบมัน50%หรืออะไรเนี่ยผมก็จะไปเสียบชาร์จข้ามคืนเอาไว้เออมันก็ฟรีเลยฮะตื่นขึ้นมามันก็100%นี่แหละ
อืม ถ้าผมเป็นผมผมก็จะเอาเลข5ออกก็คือ156เหรียญถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะอันนี้รถญี่ปุ่นแต่ว่าถ้ารถยุโรปก็น่าจะคูณ1.5เข้าไป
อืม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 
เพราะมันกินน้ำมันกว่า
ครับ ก็คือประหยัดไปเยอะแล้วแหละ ออกนะ
โอเคครับ ก็อันนี้ผมมีผู้ใช้งาน Tesla Model 3 Performance นั่งอยู่ข้างหลังรถด้วยนะครับผมนี่นะฮะสวัสดีนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเป็นคิวของเขานะฮะ คิวอาทิตย์นี้เป็นของ พี่วิวก่อนนะครับผม
รถสวยมากเลยครับผมเห็นเนี่ย
รถ เดี๋ยวจะไปรีวิวรถเขาเดี๋ยวจะไปรีวิวรถเขาคราวนี้มาต่อกันเลยดีกว่าเรื่องความประหยัดเนี่ยพี่วิวบอกว่าใช้มา
performance เนี่ย
1,500 ไมล์ กว่าๆละไม่เสียเงินสักบาทเลย แต่ว่ามันก็ในความเป็นจริงถ้าเกิดเราพูดกันตามเนื้อผ้าแล้วอ่ะมันก็ต้องเสียแหละแต่ถ้าเป็นค่าไฟจริงๆแล้วอ่ะ508
ใช่ใช่
กิโลวัตต์อาวเนี่ยถ้าตีเป็นค่าไฟหน่วยละ4บาทก็ตกค่าไฟประมาณ 2,000 บาทละ ถ้าเกิดเราชาร์จที่บ้านจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตีเป็นน้ำมันก็คุณก็เอาหลักกิโลที่เห็นอยู่ตรงหน้าจอเนี่ยนะครับไปคำนวณดูว่าถ้าเป็นรถบ้านคุณไม่ว่าจะเป็นบางคนใช้คันใหญ่หน่อยก็
อืม
Accord บางคนใช้คันเล็กก็ Vios ก็ลองไปคำนวณดูว่ามันจะต่างกับค่าไฟเท่าไหร่ไหมแต่บอกตรงๆว่าช่วงแรกเนี่ย early adopter ทุกคนก็คือจะเป็นคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ซื้อมาเพื่ออยากจะประหยัดเงินหรอกอยากจะซื้อมาทดลองเทคโนโลยีมากกว่าแล้วก็ซื้อมาเพื่ออย่างของพี่วิวก็จะเป็นแบบ สายยูทูบเบอร์รีวิวก็จะเอามารีวิวให้กับคนไทยได้ศึกษากัน
อย่างหนึ่งก็คือผมคิดว่าถ้า ระบบพวกไอ้ Supercharger Network เนี่ยถ้ามัน progress มันแบบมันขยายไปประมาณเนี้ยขยายไปเรื่อยๆนะไม่ได้ เขาเรียกว่าถอยหลังอ่ะผมคิดว่าไม่มีทางเลยผมจะกลับไปซื้อไอซ์ไม่มีทางเลยจะกลับไปซื้อรถน้ำมันครับ
งั้น add on คำถามตรงนี้ดีกว่า ตอนไป road trip เนี่ย เวลาพี่กดลาก map จากดัลลัสอะไป ซานอันโตใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
คิดมากไหมครับ เวลาขับไปโอ้มันจะหมดกลางทางไหมวะเออมันจะถึงปั๊มไหมอะไรเงี้ย
ไม่นะฮะจริงๆผมใช้มีใช้แอปอยู่ด้วย P APRP เออมันก็จะบอกมันก็จะ
APRP
list ให้เลยว่าจากตรงนี้ไปตรงนี้นะแล้วเราตั้งได้ว่าจะไปถึงเราอยากจะมีชาร์จเท่าไหร่ 50% 60%อะไรก็ตามมัน customize ได้หมดผมก็ดูตรงนั้นมาแล้วก่อนจะออก
ครับ
แล้วพอมาตัว navigation ของTesla เนี่ย มันก็ไม่ได้ว่า plan แบบว่าจะไปจอดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยเพียงแต่ว่ามันจะบอกว่าอันต่อไปอ่ะต้องชาร์จนะแล้วมันก็จะขึ้นว่าให้ชาร์จอันนี้แล้วอย่างหนึ่งที่ผมชอบของ Tesla นี่ก็คือมันจะขึ้นเลยว่าตอนเนี้ยถ้าไปที่ Supercharger ที่เนี่ยมันมีเหลืออยู่กี่อันหรือต้องรอหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ
มันจะมีเหลืออยู่มาบอกว่าเนี่ยมี
้
12 stall นะมี 12 ที่ชาร์จนะแต่ว่ามีเหลืออยู่จริงๆแค่3หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็กะพอกะได้ว่าเฮ้ยเราจะข้ามอันนี้ดีไหมถ้าเรายังพอถึงไปถึงอันหน้าถ้ามันเต็มเราต้องรอหรือว่าเราควรจะต้องไปชาร์จที่นี่เลยแล้วมันก็จะบอกด้วยว่าพอมันรู้ว่าเราจะไปถึงตรงไหนใช่ไหมครับมัน
อ่า อืม
plan ให้เราบอกว่าเออจริงๆเนี่ยไป Supercharger หยุดชาร์จตรงเนี้ยชาร์จถึงแค่ 60%ก็ได้เพราะยังไงก็ไปถึงที่หมายอยู่แล้วเพราะมันคำนวณให้ใช่
วัน suggestion เลยอะ
เออไม่แน่ใจแต่มันเปลี่ยนนะเพราะว่าถ้ามันอยู่ที่ว่าแบตเราเหลืออยู่เท่าไหร่ใช่ไหมแล้วเรามันจะชาร์จเร็วหรือจะชาร์จช้าลงอะไรเงี้ยพอใกล้จะเต็มก็จะช้าลงใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าเท่าที่ใช้มานะที่ขับไปซานแอนโทนิโอกับออสตินเนี่ยมันก็จะ recommend ว่าเออจริงๆอ่ะชาร์จแค่15นาทีก็พอ20นาทีก็พอแต่ละจุดนะฮะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราขับรถสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็อยากจะแบบไปเดินไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยครับ
อืม
พอเราก็อย่างที่ไปเนี่ยก็คือออกไปปุ๊บ ดึงออกมาเสียบชาร์จไม่ต้องจ่ายไม่ต้องอะไรเลยเพราะมันรู้อยู่แล้วว่ารถอะไรอะไรมัน communicate ให้เองอัตโนมัตินะฮะแค่เสียบปุ๊บล็อกรถแล้วมันล็อกอัตโนมัติ
อืม อ่า
เดินเข้าไปเออเดินไปร้านอาหารอยู่ใกล้ๆร้านอาหารเนี่ย
ทุกที่เลยไหมที่พี่ไปนี่จะมีร้านอาหาร
แล้วก็ ทุกที่เลยนะครับมันจะมี shop มีร้านอาหารมีอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เป็นร้านกาแฟหรืออะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่เขาจะหาพวกอย่างนั้นเดินเข้าห้องน้ำอะไรเสร็จบางทีแอปมันบอกเฮ้ยตอนเนี้ยชาร์จถึงจุดที่ว่าคุณจะไปถึงอันต่อไปที่เรา plan ให้เรานะถ้าจะออกเลยก็ออกได้เออมันแบบ มันเหมือนแบบไม่ได้ต้องมานั่งรออะไรเท่าไหร่อะครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะแล้วทุก supercharger ทุกที่ที่ไปอ่ะใกล้ปั๊มน้ำมันไหมฮะแบบมันชิดกับปั๊มน้ำมันมีไหมฮะ
ไม่มีบางที่ครับมีบางที่
บางที่แต่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างใกล้ปั๊ม
ไม่ได้ตั้งใจใช่ใช่
เพราะว่า supercharger ถ้าสร้างห่างปั๊มได้ก็ดีแต่ถ้าเกิดมันไม่มีที่แล้วก็ต้องไปสร้างใกล้ปั๊ม
อือฮึ ใช่ใช่
เขาไม่ได้เลือกที่จะสร้างใกล้ปั๊มนะเพราะว่าประเทศไทยยังยึดติดว่าถ้าวันใดวันหนึ่งปั๊มน้ำมัน convert เป็นไฟฟ้าได้อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับแก๊สอะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย concept ของต่างประเทศคือเวลาเขาสร้าง supercharger หรือสถานีชาร์จต่างจังหวัดอ่ะเขาจะสร้าง ใกล้ใกล้ศูนย์การค้ามากกว่าที่จะเป็นปั๊ม
อือฮึ เนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ไม่ชอบก็คือถ้าเทียบกับตัวซีรีส์5ที่ผมขายไปเนี่ยคือผมว่าการโช้คตัวโช้คของคันเนี้ยมันขับเนี่ยยังไม่นุ่มเท่ากับซีรีส์5
ช่วงล่าง
ช่วงล่างช่วงล่างอาจจะเกาะถนนมากกว่าแหละแต่ว่าถ้าขับทางไกลอ่ะตัวซีรีส์5ผมว่าสบายกว่า แบบว่าเออพวกแล้วก็การเก็บเสียงผมว่า
อืม
อืม
เสียง
พี่พูดเหมือนผมเลย
ถนนน่ะ เสียงถนนน่ะเข้าเสียงลม
เหมือนที่ผมเคยบอกพี่อ่ะ
อ่าใช่อ๋อเหรอ
เออ
ใช่ BM กับเทส
เออผม แต่ถ้าเสียงเข้าเยอะนะ
เทสลามีข้อเสีย
เข้า
ผม
ใช่
เยอะครับเข้าเยอะ
ว่าแต่ก็คือไม่ได้แย่มากนะแต่ถ้าเทียบเนี่ยผมว่าเสียงเขาขนาดรุ่นปี2021เนี่ยมันจะเป็นกระจกที่สองชั้นแล้วนะ
double glass
เออเขาบอกว่านี่ขนาดดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ยังว่าเสียงก็เข้าแต่ว่าผม <laughs> รอ Model S นี่แหละตื่นเต้นมากเลยครับผมว่าข้างในเงียบกว่าเยอะ
ใช่
พวกนั้นตัวพวกเบาะพวกอะไรผมว่าซีรีส์5มันปรับได้มากกว่าอะไรเงี้ย
อืม
เออมากกว่าคันนี้แต่จริงๆนั่งก็โอเคครับทางไกลก็ไม่ได้ว่าแย่อะไรแต่ว่าโดยรวมผมชอบเทสลามากกว่า
นี่ก็เป็นแค่หนึ่งในความเห็นของคนไทยที่ใช้ Tesla Model Y นะครับ ก็เอาข้อมูลตรงเนี้ยไปใส่ในสมการของทุกท่านนะฮะ แล้วก็วางแผนซื้อรถยนต์ไฟฟ้ากัน มันไม่จำเป็นต้องยี่ห้อ Tesla ก็ได้ มันเป็นยี่ห้อไหนก็ได้บนโลกครับ แต่ขอให้ ลองมองว่าถ้ารถคันหน้าที่เราจะเปลี่ยนเนี่ย ลองมาศึกษาข้อมูลจากคนที่ใช้งานจริงดีกว่า เพราะว่าคนที่ใช้งานจริงอ่ะเขาอยู่กับรถ 24 ชั่วโมงเขาอยู่กันเป็นอาทิตย์เป็นวันเป็นเดือนเลย ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาได้ถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยรับรองเขาเปลี่ยนรถแน่นอนเขาไม่ทนใช้หรอกฮะ ก็ฝากchannel ของพี่วิวไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมทำเป็นกรอบตรงนี้นะครับ ก็ไป follow เขาไป subscribe ตามกันได้นะครับผมยังไงก็ stay tuned stay with ได้ครับ <laughs> สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ